ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ใน Genshin Impact นะครับ หลังจากที่ผมไปไปลองเล่น Honkai Impact สามอ่ะ อุ้ยสนุกอ่ะ แล้วก็ ผมลองลองเล่นแล้วโหต่างกันเยอะเลยอ่ะ คือช่วงแรกๆอ่ะผม มันจะเป็น มันจะ คีย์บอร์ดไง แล้วก็แล้วก็พอ
아이쿠,
มันปรับได้อะมันใช้ใช้เมาส์ได้ด้วยจริง
어디 부딪힌 거야? 아 프면 언제든 나한테 얘기 해.
ผมอ่ะ อืม ลองเล่นแล้วโห แล้วตอนนี้ช่องช่องไทยอ่ะ หายากแล้วด้วย แล้วผมก็เพิ่งเริ่มทำด้วยอ่ะ ตอนนี้ผมผมก็มามาเริ่มมาเริ่มเล่นทั้งสามเกมแล้ว ยกเว้น Zenless Zone Zero ที่ผมที่ผมต้องเลิกเล่นอ่ะ เพราะว่า มันไม่ใช่แนวอ่ะ ไม่มีเวลาด้วย ตอนนี้ผมก็จะไปตีบอสแล้วนะ ไป เอาตัวไหนล่ะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าตัวใหม่ก็เข้ามา เออ ไม่สิ ตัว rerun จะเข้ามาวันวันอังคารแล้ว ชิโรเนนกับ เวนติ ตอนนี้ผมจะดองเพชรยาวๆเลย ทีนี้ผมจะเอาตีตัวไหนดี ผมจะไปล่าบอส เอ่อ ตัวไหนเนี่ย นี่น่าจะเยอะแล้ว งั้นผมเอา เผื่อซีทารี rerun อีกทีอ่ะ ผมจะ ผมจะเอามา มา มา อัปเกรดตัว เอาตัวนี้กัน เพราะเดี๋ยว เดี๋ยวใกล้วันสงกรานต์แล้ว คนก็กลับต่างจังหวัดไปเล่นน้ำ หลายที่เลยอ่ะ ใครที่จะไปเล่นน้ำก็วางแผนให้ดีนะฮะ เพราะว่า คนเยอะแน่นอน แล้วช่วง ช่วง ไม่กี่วันอ่ะ เกิดแผ่นดินไหว แต่โชคดีที่ ไม่หนักมากอ่ะ แล้วรถมันติดด้วยไง โอ้โห แล้ว แล้วผมก็ ทำใจไม่ได้เลยอ่ะ ตอนนี้ก็ ปกติดีแล้วนะครับผม อืม
어?
สะเทือนใจทั่ว ทั่วทั้งประเทศเลยอ่ะ อืม
더 빨리 가볼까?
เอางี้ครับ ผม ผมจะไปตีบอสแล้วนะ
또 시련을 받으러 온 자인가?
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เวลานอกขอเวลานอกก่อน ลืมเปลี่ยนตัว โอ้โห ผมลืมต้องใช้ธาตุไฟด้วย เอาทีมไหนล่ะ นี่กัน พร้อมแล้วไปเลย
또 시련을 받으러 온 자인가? 그럼 어디 실력 좀 볼까?
อุ้ยตัวนี้ผมชอบแบบวาเลซ่า วิ่งเร็วด้วยนะผู้ชม
어디 보자.
เอาสัตว์กันแล้วไป มันจะแยกร่างด้วยว่าตัวไหนเป็นตัวจริงตัวไหนจริง กระตุกเลยดูดิ
얼음과 서리가 되어
평당 폭탄!
접촉 금.
진정해.
ผมต้องฮิวก่อน
방해하지 마세요.
가만히 있어. 자, 오, 필승 내려치기!
얼음과 서리가 되어
ผมต้องจัดการ
방해하지 마세요.
ตีแรงใช่ไหม
진정해.
เอาหลบงี้เหรอวะเฮ้ย เฮ้ย
접촉 금지.
가만히 있어.
วันนี้ก็งานหนังสือแห่งชาติวันสุดท้ายอะเมื่อวานอะมันมีงานคอนนักเสพแต่ผมไม่ได้ไปไง
방해하지 마세요.
หรือจากจัดที่ศูนย์ราชการจังหวัด
진정 해.
ย้ายไปจัดที่สิริกิติ์แทน
넌 안 귀 여워.
เนื่องจาก มีมีบางอย่างผิดปกติก็เลยก็เลยต้องย้าย แล้วก็ งานนี้ก็หยุดยาวแล้วนะ
너무 아파.
แล้วเดี๋ยว
가만히 있어.
อีกสองอาทิตย์จะมีงานคอสยูเมะแถวกาลปะพฤกษ์อะ ไปจัดที่วาลาเดเซียด้วย หรูมาก สถานที่หรูมากมากอะ คอสยูเมะก็จัดอะไรที่ที่หรูกว่านี้ เป็นพวกบอลลูนแดนซ์น่ะ จริงไหม เดี๋ยวเราไปไปงานโฮโยเฟสดีไหมปีนี้
어디 보자.
ปีอะ ถ้าไม่ไม่ได้ผมก็ต้องรออีกปีนึงไม่รู้ว่าจะจัดที่ไหน ก็น่าจะไกลอยู่
진정해.
น้อง จากธาตุน้ำธาตุไฟฟ้าได้
뾰로로.
얼음과
가만히 있어.
อาจจะตีแบบง่ายๆตีไม่ตายเลย
접촉 금지. 괜찮습.
진정.
얼음과
넘어지면 넌 안 귀여워. 에?
ใกล้ตายแล้ว ตีบอส
어디 보자.
접촉 금지.
호! 가만히 있어.
방해하지 마세요.
통통 폭탄! 예!
ตอนนี้เมืองไทย Impact สามอะมีมีแค่เสียงจีนกับญี่ปุ่นเท่านั้นน่ะ ทีมเกาหลีไม่มี
내 차례야!
ผมก็เล่นทีมอเมริกันแล้วกัน
안녕하세요.
แล้วไม่มีตัวละครจากเจนชินกับลังดาวลงด้วยนะ อย่างฟิชเชอร์แล้วก็สปาร์เคิล อัพอัพแฟกก่อนเด้อ เดี๋ยวก็จะให้ สบายมากครับพี่ มาเอาตัวไหนต่อ เอาตัวพลอยแล้วกันนะ
클레가 도와줄게.
เอาเอาทีมนี้ก่อนนะ
주위에 악몽의 냄새는 안 나네.
เอาละ <laughs> ตีบอสไฟต่อกัน
자, 통통 튕겨라!
แต่ธาตุไฟนะ
다다다!
นะ
자!
มาสดีใจละ ใช้นาเวียได้เลย ไฟฟ้าก็ได้ เออขอขอลดเสียงแป๊บนึงนะฮะ ได้อยู่
조심해. 거기 안녕.
ช่วยสร้างนี้กันจะได้ไม่ต้องนั่นแล้ว ไม่ได้เรียกกับอเดซ่าก่อน
거기 안녕.
야! 필승 내려치기! 박치기!
거기 안녕.
ถ้าถ้าเป็นอย่างนี้มันจะตีง่ายกว่า ตีง่ายกว่า มากกว่า
거기 안녕.
ถ้าแบบนี้มันจะตีง่ายกว่า ง่ายด้วย
내 차례야!
거기 안녕.
เก็บไว้ก่อนไฟ
박치기!
ได้อยู่ได้อยู่ไฟมากน้อง
정면 기습이다. 조심해.
ตายไปก่อน
정면 기습이다. 거기 안녕.
ตายแล้ว ตัวสุดท้ายเอาอะไรดีอ่ะ เอออัพไฟก่อนเลย ไปตัวที่สาม เอาตัวไหนอะตัวนี้กันไหม หรือว่าเอาตัวไฟดี เอาตัวนี้กันนะ สงกรานต์ปีนี้ก็ขอให้ใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยนะฮะ เพราะช่วงนี้อุบัติเหตุเยอะมาก มันเกิดขึ้นหลายครั้งแล้วอะ เพราะว่า เดี๋ยวจะมีหลายที่นะฮะ อย่างที่มหาชัย เวสเกต พระรามสอง พระรามสอง สยาม เซ็นทรัลเวิลด์ สีลม ถนนข้าวสาร ก็มีอีกหลายที่ที่เขาไปเล่นน้ำสงกรานต์กันนะฮะ ไอคอนสยามด้วย เดี๋ยวมอบางแคก็จะมีด้วยนะครับ อืม โอ้เล่นน้ำสนุกแน่นอน เล่นได้ทั้งวันทั้งคืนเลยอ่ะ แล้วก็อีกอย่างมันมีคอนเสิร์ตศิลปินมาด้วยอ่ะ เมื่อวาน มันเกิดเหตุที่งาน งานโคตรเปียกอ่ะ ทำให้งานผู้จัดต้องยกเลิกการจัดงานอ่ะ โอ้โห วันมีเหตุชุลมุนกันที่บางกะปิอ่ะ คนคนจะมาเที่ยวกันแล้วก็ มาเจอมาเจอเรื่อง
진정해. 좋은 꿈 치료.
มีคนเสียชีวิตด้วยอ่ะ จะมาเที่ยวกัน
어디 보자. 마음을 편안히. 골치 아픈 병이네. 악몽이 확산됐어. 둥실둥실. 넘어지면 안 돼. 어, 내 차례야. 야!
일어나. 곤명, 돌진군.
에? 좋은 꿈 치료.
ตีไปไหนวะ
응.
มีบอสไฟฟ้าด้วย
끝없는 순환.
마음을 편안히. 진정해.
ต้องหลบไว้ก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวตาย
아파. 또 버림당하는 건가? 좋은 꿈 치료. 어디 보자. 넌 안 귀여워. 내 차례야. 자! 자! 야! 필승 내려찍기! 인상 쓰지 마. 내 차례야. 진정해. 어이? 내 차례야. 가라.
ไปหลบก่อน เดี๋ยวตาย แล้วก็หาที่หลบได้
흔들 흔들. 내 차례야. 필승 내려찍기! 끝없는 순환. 예. 좋은 꿈 치료.
ตายแล้วตายแล้ว
마음을 편안히.
เดือนหน้ามีมีวันหยุดใช่ไหม วันที่หนึ่งคือตรงกับวันแรงงานแห่งชาตินะ
응.
ก็
내 차례야. 시간을 지켜.
ไป
끝없는 번 이할 수가. 인상 쓰지 마.
เฮ้ยหลบ ได้ได้ โหเยอะ คนไปเล่นเกมอินซอยเยอะมากเกม เกมจำลองชีวิตที่เกาหลีอ่ะคล้ายๆ
자!
หาที่หลบก่อน ไปหลบตรงเนี้ยไม่จะได้ไม่ตาย ตอน
둥실 둥실. 좋은 꿈 꾸렴. 내 차례야. 가만히 있어. 인상 쓰지 마.
หาหาเรื่องรอบอส โอเค ตอนนี้ก็จบแล้วนะฮะ เอ้า มีอีเวนต์ก็ไม่บอก ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่นอีเวนต์แล้วนะครับผม แล้วเจอกัน เจอกันนะครับผม